Easy go.
โคตรจัด
บ่มีไผมีตัวหนึ่ง
บอดรัวข้างบนนะ
บอสข้างบน
ไม่รู้อ่ะบอทหรือคนไม่รู้ บอทนั่น ลงสาพัน
นี่คนเนี่ยนี่เข้มเสือสีชมพู หลวงวะ สวย
เจ็ดกู
บอส แม่ ตัวโกหกสองอันเลยนี่
ได้กุญแจว่ะ
เปิด
นี่
เกิดการปะทะกันเกิด เดี๋ยวเป่าสามเดี๋ยว
ไว้
ข้อสาม
เออ
หมวกซอย
เปิดยังบ่ทันได้แจ็คพอตอยู่วะ
เดี๋ยวไม่ได้ ไปเขี้ยมเอาเรื่องคนนะ ตอกแป๊กตอกแป๊กนะ
โอ้ยแย่ง
เอาเลยดิ <laughs>
เอาเลย บุกไว้แล้ว
สโคปข้อเขาก็ยังบ่มีอยู่
ต้องใส่อะไรหรอกบอกเลย ขี่รถไปครับน้อง อยากเอา
ไปบ่ โอ้ย
ไป
ไปใต้ดินบ่
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มากันงั้นมากันงั้น
ซึ่งเขาไม่บอก
บอทปะวะ บอทมั้ง คนก็มีคนก็มี
วัดตั้งต้นเลยจังหวะนี้
เออรถขวาเดี๋ยว
เออเอาค้างเลยเนี่ย พึ่งนอกเด้อ
ตัวลงมาแล้ว นี่เจอเลยข้างหน้าโดดหน้าต่างลงมาแล้ว
อืม
บนเขายิงกู ชุบเลยชุบเลย เขี่ยมาชุบกูดิ
แต่หมวกก็บ่มีวะ <laughs>
กินไหมละ
อยู่ไหนวะเขาวะ
บ้านตรงขามบ่ น่าจะไม่บนเขา นี่แถวบ้านนี่บ้านมากสม
เอาละ
เปิดแล้ว
ไอ้นอกแล้วบาดนะ
ไปยิงลาดไปแล้วเขายิงน็อกไว้ <chuckles>
นี่ว่าบ้านมากสม
จักยิงมาแต่
ตัวรังกูเสียวะ แถวนั้นละแถวบนเขาน่ะ เห็นบ่เก็บ
มากสมแล้วมั้งว่า
หามอยู่นี่
หือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงเหรอ
หือ ใส่หัวข่อยแล้วเดี๋ยววะ หือ บนเขาฟังคุณ อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่หลังต้นไม้เนี่ย
<laughs> ว่าไปเขาเอง
อ๋อหมอนี่คือปาระเบิดไปพุ่นบัดนี้
เห็นบ่
บ่เห็นไว้ปะ
ยิง
ข่อยเห็นมันอยู่หั่นตรงตีข่อยน่ะ อยู่แถวบ้านหลังนั่นล่ะ
มากสมเนี่ยนั่น
มันเลียนเข้าแถวนี้แล้วมั้ง
เจอแล้ว
เก็บเสียงเสียวะ
อยู่บ้านหลังนี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเห็นปะ
จังได ซื้อมันบังว่ะ ไปเห็นมันอยู่ในบ้านน่ะ
ไปเห็นนี่
บ้านข้างหน้าเลย
น็อกน็อก
หน้าเขียวนอกเตะ
เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาก เดี๋ยวฟังนี่ ตัวหนึ่ง
ยิงหัวข่อยหลุดเลยวะ ดีบ่แตก
ซองไปเลยเดี๋ยวไปชิดมัน
เนี่ยมาเก็บเสียงอยู่เดี๋ยววะ โอ้เจ็บมากเจ็บมาก
เดี๋ยวนะ อยู่ในนั้นเล่นปะ
สีเขียว เออแมนแมน อยู่นั่นล่ะเลียดออกแล้วเลียดออกแล้ว โอ้มีตัวชีดอีกวะมาเดี๋ยววะนี่ โอ้
อยู่ไหนวะ อยู่ในบ้านปะ
นั่นไม่เรียกเขาบ้านนั่นเออแม่น ไม่มาเดี๋ยววะเออขึ้นแล้วขึ้นแล้วข้างบนแล้ว
ไป
อืม
ในบาดเจ็บในบาดเจ็บ
เจ็บเจ็บ
ตอนนี้เขาเม็ดนึง ปั๊มยาอยู่ ปั๊มยาอยู่ สไนเขาเม็ดนึงอ่ะ
อยู่บนอยู่บน
ไปเฮียม
บันไดแล้วบันไดแล้ว
โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
บ่
โอ้บังกู
บ้า
เฮ้ย
อ้าวตายแล้วบ่น่ะ
โดนระเบิดแล้ว
ใส่ไฟวะ
โดนระเบิดไฟเลย
ลูดหัวเพื่อนนะจะมาดิ
แต่เขาว่าแล้วจะหมอบมันมักหมอบปากห่านี่
ตีมากเขียวตายไปเลย
ตายไปแล้ว
ไปแล้ว
ยิ่งนอกไป
เออโอ้ยเนาะ บลูชิปมาบลูชิปมาเนี่ยชุบกันใกล้ๆนี่
เอาเร็วเร็วเร็ว
เห็นศพข่อยบ่ล่ะ เฮ้ยมีรถมา
มีรถมา
ยิงมันมันมันจะตายแล้วล่ะ มันจะตายแล้ว โอ้ยตับเจียหมาเลยวะ
เป่าไปให้ไว้เลย
เฮ้ยมันจอดวะ
จอดแล้วจอดแล้วรีบเขาว่ะ
จอดได้เนี่ย
จอดกับมัน
ไอ้สตาร์ทสตาร์ทไปแล้ว เฮ้ยขี่กลับมาบ่
ก็ไปเลย ไป
<laughs> จอดปั๊มยาที่ว่าหั่น ไอ้หมูมัน
โอ้จุบเลย
เออแม่นมันข่อยว่ามันปาระเบิดใส่ไผวะตรงนี้
โอ้ยสโมกก็ตัวนี้
หมู
มีรถอยู่มีรถอยู่นี่
หมูดิ
ฮะ นี่รถข้างหน้าเลย
วงอยู่ไกลจัดเลยว่ะ
อืม
พาจะตึงซุ้มหนีอยู่
เรื่องถนน เดินแก้ว เขาโดดลง
เออ
ฮึ่ม
โอ้เจอดักสะพานมาเนี่ยฮะ
เขาโดดลงเขาโดดลง เดินแก้ว
ขี่ลมขี่ลม
เอาลมเอาลม บางนั้นปล่อยมันเด้อมัน
อืมไปแล้ว
ไอ้ว่าเอาชุดพังเด้อ
แล้ว
อ่าชุด
แล้วค่อยลงเสียที่นี่
อ่ะลงใส่ดิ
สามสิบวิว่ะ
ลงพี่เลยนี่นี่มา
เนาะ
ในเมืองนี่ไป
โอเค
จังปลอดภัย อย่าไปโรงพยาบาลหน่อยถึกส้นตีนอย่างเดียวเด้อ
<laughs> น่าน่าจะโดนจองไว้แล้วมั้ง
สโมกบ่มีว่ะ
สิบหกวิว่ะเข็มกลางเลย
ไปเอาไป กลางลงกำลังกลางไว้
สิบหกวิมันกลางเลย เช็คดิเช็คดิ เกาะเกาะไว้นะ อ่า
เหลืองบ่ายัง
ปั๊มยาไว้พันยาไว้เลย
บ่อยากอยาก
พันแผลไว้ เขาต้องไปกลางร่มไปเท่านั้นเลยแค่เขาจังสิรอด
อืม ถึกดักสะพานเนี่ย อืมบักนานบ่กล้าข้ามเลยฟิว
<laughs> ไม่ได้ขี่เรือไปเว้ย
อืม
เครื่องบินมาไปมาละ
อ้าว
มึงอย่าแคนเซิลได้เหรอ
เติมยาลูกเดียวเลยทั้งนี้
แคนเซิลเลยมึงคือมึงแตกแน่นอนแหละ
งาใหม่บ่ได้ไปกับคนเด้อ
โอ้มัวขับเรือไป
ลงพี่มาไหม
แต่รถก็มัวน่ะ
โอ้บักห่าน่ะมันขี่เรือไปได้เสยปะ
เออรถก็มัวเนี่ย
บ่กล้าข้ามเลยวะ
นี่ก็มัวเนี่ยมัว
ถึกซอยกลางอากาศบ่นี่กูนี่
เรียนตรงกลางวงมาเก็บ แถวๆนี้ ว่าอยู่ในบ้าน เจอหรือเปล่า
สอยเขาเหรอฟิว
เออ
ฟิวหลุดมัน
มีคนกลางลมมาเยี่ยม
สอยเราแล้ว เออ
มีคนกลางลมมาอยู่ข้างหลัง
บ่
นี่ฟังนี่มากสม
โอ้ I have a flare gun ว่ะ
ยิงเลย
ยิงยิงยิง
ยิงอย่างเดียวเดี๋ยว เอ้า
แบบหยอด
อาแดกดากเอ้ย บ่พ้นหน้าต่างไอ้เหี้ย
โอ้
จบข่าวเลย
โอ้
flare gun กู
โอ้ ญาติญาติต้องคอยไปเอาเนาะ โอ้โหดีล่ะ
<laughs> จบข่าวเลย flare gun กู
มาเขียวมันมาแล้ว คือซิลิกมาแล้วดิ วาวลงแถวนี้ละ เตรียมตัวเลย โดดวะ โดดแล้วโดดแล้วเข้ม
โดดโดดโดดอยู่บนเขา
นี่บักหนึงว่าอยู่กลางฟ้าเลย
เขาอ่ะ
อยู่ตั้งหยอดเขาตัวหนึ่ง บักหนึงมันกำลังลอยกลับไปเลย
บ่ถือว่ะ
จุ๊บจุ๊บ
นี่เกือบถึง เอ้ยลงบนยอด
เฮ้ยมันจอด ตึงหอคอยเลยวะ
ไอ้เหี้ย ยอดยอดยอดสลิง นี่เลยอยู่นี่เลยมาสมเลย โอ้เสีย
อาวุธเต็มว่ะ
ยอดสลิงตัวหนึ่งเลย
แสงไฟขับรถ
หมูห้องหมู
ไปแล้วไป มาถากูเลยบ่ <laughs> มาถากูเลยล่ะเนี่ย
ไม่มีการรอทั้งนั้นนะ
เออ อันนี้ดิครับ
เออเออเออ
อืม
ใจเย็นเพื่อน
ยิงเลย
ยอดนั่นแหละ ยอดเขาอะ
เอาก็ยิงได้
เห็นกูเลยกูอยู่ตั้งหลังคา ยิงกูอยู่เสยเลย บ่เห็นว่ะ
นี่เห็นตัวแบบนี้สิบหกคนนะ อ้าววงอยู่กับเราอ่ะ สวยครับ
ไปบ้านข้างหน้าวะ อยากไปบ้านแถวนี้วะ กินเขาเว้ย เดี๋ยวมันขี่รถลงมาเหรอเข้ม มาแล้วนี่
นอนแม่นอนแม่ ออกข้างมันออกข้าง
ไปแล้ว
รถระเบิดรถระเบิด
โดนโดนนั่นน่ะ
โดนแหละ
บ่ต้องไปบ่ต้องไป เล่นในวงเลยวะ
โอ้ยางเจ็บเลยวะมันก็บอลออกวะ
เออรถระเบิดระเบิด
รถระเบิดแล้ว ผมว่ามันตัวเดียวดิ
ตัวเดียวเลย
หน้าปั๊มตัวนึง
ถามแม่ตัวเดียว
ตาย โอ้คนยิงพาสโมกเลยวะ
เฮ้ยโอ
อ้าวเรียบร้อย
้ย
เอาเรียบร้อย <laughs>
เรียบร้อยดีไอ้เหี้ย ป๊าดเข่าหัวกูเม็ดหนึ่งเลย
<laughs>
มึงก็เวอร์เกินบักนี่
ไปทีได้ทีมกู
เออเรียบร้อยดี
เอาเอาเอาถอยมาแม่ถอยมาแม่
โอ้กูลังเคาะอย่างมันเลยเมื่อกี้
ถอยมาถอยมา เดี๋ยวในวงดีกว่า
พ่อมึงตี
ตัวเดียวไป เอ้า
โอ้โหที่ว่า สแกนทั้งยอดเขากัน
โอ้มีบ่ยิงไม่ยิงหัวกูเนาะ
ฝาก ฝากบูชิปเลยก็แล้วกัน อี้บ่ถึง
บอกนะหมอเนี่ยจะไปชูบอีก
ชุบเลยบอก
อยู่ชูบอยู่เหรอ
มันอย่างชุบแล้ว
บ้านหลังนั้น
หมอมีแล้วเนาะเออ ต้องไปยิงยาง
เอาเอา
มันยิงไอ้กวนเลยตอนนี้
บ่ต้องยิงกูยิงเองมาดิ
เออ เออ เออ
เก่งแม่งนะ เก่งแม่งเนี่ย เอ้ยวงเฮาวงเฮา ใหญ่บ้านวะ ใหญ่บ้านนี่
เจ็บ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  มันเป็นนัดหนึ่งวะ
ใหญ่บ้านใหญ่บ้านวงเขาวงเขา ชาติว่ะ ชิดกูตัวนึง
อย่าฟังทางคุณมาได้บัดนี้
ฟังนี่มาแล้ว
เรียนเข้าบ้านดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะฮะหลังบ้านสีแดงน่ะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ฟิวฟิวหลังบ้านสีแดงข้างหลังมึง
เออเห็นอยู่นี่
อืม
สมกสมกสมกเรียบร้อย
โอ้โอ้แตกเลยว่ะ
เป่าหัวครับ
สองฟังทางนี้ก็มาแม่งเอ้ยกำลังจะสโมกนี้แล้ว
เจอเซียนฟิวเจ็บไหม ดึกไปอีกฟิวอีกวะ
อืมอืม นอกบอมึง
โดนเต็มเต็มลูกนี้สวย
เอาวะ
ข้างบน อีกดึกไปอีกดึกไปอีก ขวาขวาขวาฟิว สวย เอ้ยคอนเทนต์ว่ะจังหวะนี้
เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะเก็บซีเลยบ่
เอาว่ะเอาว่ะ
เนี่ย
โอ้ตึง
มาแบบ pro player แล้วฮะไม่ใช่โปรลกปกอีกต่อไป มาอีกแล้วขี่รถมาพี่ว่าข้างหน้าข้างหน้านี่อันละทั้งหินน่ะทั้งหินนะทั้งหินน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
หินขวามือนั่น ละมันสิอยู่หันหลังเสื้อกูนี่
เฮ้ยโอ้ยมันส่องมาแต่ไหนอีกวะ
เจอกระสุนพระราชทานเขาให้
โอ้ยก็สิซ้ำมันบักนั้นไป
ชุบได้ปะ
โอเค
โอ้ได้แล้วโอ้ได้แล้วน็อกสองแล้ว
เอาระเบิดมาพี่เอาระเบิดมาหลายพี่ หลังหินนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ้ยยิงอยู่เสวะ
เอาระเบิดไว้แต่ดึก
นี่เสือ
เหลือสองสองมั้งนี่ สองสองสองมา
ตายวงตัวหนึ่งว่าหั่น
สองสองหนึ่งสองสองหนึ่ง
กำลังสิซ้ำมัน
วินวินเด็ดสมอเลยแล้วว่าหนารอดแล้ว
ยินดีเซียวร่วงไปเลยนะ
นี่บักห่า
เจอกระสุนพระราชทานเข้าไป
บ่มีหมวกลืม ตีหัวเลย ของยังเต็มอยู่
เอ้า ยังไงครับ
ตายไปแล้วเทียมกู
สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง
สองสองหนึ่งป่ะ เอ้ย
อืมเต็มโต
เอาไปหนึ่งเม็ดนะวันนี้
สิ่งในจอบทุบ
เจ้าอย่าอยู่นิ่งๆนะแตกนะ
ได้เปรียบว่าได้เปรียบ
เออพงงูดู เออปาระเบิดไก่แท้
เจอสนายจอบจุบ
ตัวสุดท้ายมันยิงก็ถือฟิวแดงเดี๋ยวแบบงงเลยกู
ขามมาแล้วขามมาแล้วฟังนี่ขามมาแล้ว
ตามมาแล้ว
โอ้มึงก็เอาสไนยิงตีละ
หมดชนะฟิว
เอา อ่า
ระเบิดอัดแม่งเลย
นี่เก็บของก็อยู่
ไป
เอ้ย
เปิดอัดไปเลยบอกกี่หลังต้นไม้
ใช่
ต้นไม้สองต้นไม้สอง
เอาเอาเอาโอ
สว้ ย
แบบโง่
เอาอะเอาอะได้คอนเทนต์แล้วฟิว
เอาว่ะ เอาว่ะ
ไอ้เหี้ย